คลิปนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัว wave 110i LED นะครับ ตัวนี้ยังเป็นตัวบล็อกเครื่องเก่านะครับตัวนี้ อันนี้ลูกค้าบอกว่าสตาร์ทไม่ติดนะ ประมาณนี้นะครับ คือบิดคันเร่งก็ไม่ติดนะครับ ปล่อยคันเร่งก็ไม่ติดนะครับ น้ำมันมีนะครับ ผมเช็คดูแล้ว น้ำมันปกตินะครับ ในถังมีนะครับผม ตัวปั๊มติ๊กทำงานได้ปกตินะครับ อันนี้รู้สึกว่า ดูปั๊มติ๊กน่าจะเป็น เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ได้ทำการเช็คตัว คันเร่งดูแล้วคันเร่งไม่ค้างนะครับ ครับผมคลิปนี้เรามาอยู่กับเจ้าตัวwave 110i นะครับ LED ตัวนี้ยังเป็นบล็อกเดิมนะครับ ยังไม่ใช่บล็อกตัวใหม่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าได้แจ้งว่ารถมีอาการสตาร์ทติดยากนะครับ ตอนเช้านะครับ ก่อนหน้านี้สักประมาณไม่ถึงอาทิตย์นะครับ ประมาณเกือบอาทิตย์แต่ก็ไม่ถึงนะ ลูกค้าบอกสตาร์ทติดยากนะครับ ตอนเช้าสตาร์ทติดยาก ไม่ใช่ตอนเช้าสตาร์ทติดยาก ผมก็เลยมาเปิดตัว สวิตช์กุญแจดูแล้วก็สตาร์ท ปรากฏว่ามันติดนะครับ แต่มันติดมันต้องใช้ ในการสตาร์ททั้ง2ครั้งนะครับ2ครั้ง มันถึงจะติดนะ เพราะว่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ผมก็เลยแนะนำลูกค้าบอกว่าเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่ไปนะครับ พอเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ ปรากฏว่าสตาร์ทติดง่ายนะครับ แบบ ไม่ต้องบิดคันเร่งอะไรก็ติดปกติเลยนะ แต่พอลูกค้าเอาไปขับขี่ ปรากฏว่าวันนี้ มาในอาการคือสตาร์ทไม่ติดเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูนะ นี่นะครับ ไม่ติดนะครับ สตาร์ทเนี่ยก็ไม่ติดนะ แล้วก็ตัวคันเร่งนะครับ ไม่ค้างนะ นี่ครับ ดีดกลับนะครับ ได้ยินเสียงตัว เรือนเร่งนะครับ ก็ดีดได้ปกติเลยนะครับ ครับผม ก็ หลังจากที่เราทำการลองสตาร์ทดูนะครับ เบื้องต้นก็เช็คที่น้ำมันปั๊มติ๊กนะครับ มีเสียงทำงาน แล้วก็ตัวปั๊มติ๊ก รู้สึกว่ามันจะใหม่ๆนะครับ ลูกค้าเพิ่งจะเปลี่ยนมาไม่กี่วันเองนะ ไม่นานนะครับ ไม่นาน เพราะว่าตัวปั๊มติ๊กยังใหม่ น้ำมันก็มีเต็มถังนะครับผม ส่วนตัวคันเร่งก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ คือไม่มีปัญหานะ ไม่คันเร่งไม่ค้างนะ ผมก็จะลองมาขันตัวหัวเทียนดูนะครับ อันนี้ผมถอดตัว ปลั๊กหัวเทียนออกไปแล้วนะ เดี๋ยวจะมาขันตัวหัวเทียนดูก่อน ก็ถ้าเครื่องสตาร์ทไม่ติดอย่าเพิ่งไปคิดอะไรเยอะมากมายนะครับ ให้เราเช็คดูตัวที่มันง่ายๆก่อนนะครับ ที่เราสามารถทำเองได้นะครับ อย่างแรกก็คงจะเป็นหัวเทียนนะครับ อันนี้ก็คือ น้ำมันนะครับ น้ำมันคือ เยิ้มนะครับผม เพราะว่าเราทำการสตาร์ทหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วดูที่ตัวเขี้ยวนะครับ เขี้ยวหัวเทียน รู้สึกว่ามันห่างเกินไปไหมนะครับ แล้วก็ตัว หัวเทียน มีสีดำนะครับ รู้สึกว่าการเผาไหม้ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ หรือว่าตัวเครื่องน่าจะมี น้ำมัน เครื่องมาที่ห้องเผาไหม้หรือเปล่า อันนี้คือสันนิษฐานก่อนนะครับ แต่อย่างแรกผมว่า ลองเปลี่ยนหัวเทียนดูก่อนครับผม ตอนนี้นะ เดี๋ยวผมจะลองเอาหัวเทียนใหม่มาดูก่อนนะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหัวเทียน อันนี้ผมไว้สำหรับทดลองเลยนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนผ่านการใช้งาน มันก็ผ่านการใช้งานมาแล้วแหละ <laughs> ที่จริง อันนี้ผมจะลอง ใช้ตัวนี้มาลองสตาร์ทดูก่อนนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นไว้สำหรับตัวลองนะครับ ตัวทดลอง เดี๋ยวจะเช็คว่าไฟมาด้วยไหมที่หัวเทียน เพราะว่าบางที ไฟอาจจะไม่มาหัวเทียนนะ อันนี้ก็ มันก็สันนิษฐานไปได้ก่อนนะ แต่ เท่าที่ดูผมว่าก็น่าจะปกติแหละ แต่ลองดูก่อนเนาะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆ ทำเอง ก็ต้องทดลองให้ดีนะครับ ใช่ว่าจะ ฟันธงเป็นสาเหตุนั่นนี่เลยนะ เพราะว่าบางทีมันก็มีจุดซ่อนอยู่นะครับ สิ่งที่เราคิดว่าอาจจะไม่ใช่ มันกลับกลายเป็นสิ่งนั้นก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องสตาร์ทเยอะนะครับ คือใช้มือกดลงก็แค่เปิดสวิตช์แล้วก็มือกดลงไปได้เลยนะ เห็นแล้วนะ ไฟหัวเทียนปกตินะครับผม ถ้ามันสั่นๆหน่อยก็ขออภัยนะครับ โอเคนะครับ ขันไปที่เสร็จเรียบร้อยนะ ทีนี้ก็ลอง เสียบปลั๊กหัวเทียนดูแล้วก็สตาร์ทดูนะว่า มันจะติดไหมทีนี้ หัวเทียนบอดนะ อะไรจะง่ายขนาดนี้นะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปจบนะครับ คือมีประโยชน์มากๆ ได้ความรู้มากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังเจอสาเหตุนี้นะครับ แล้วก็กลัวเป็นอย่างอื่นนะครับผม อันนี้ถ้าเกิดว่ามี สำหรับรถคันไหนที่มาจากศูนย์แล้วไม่เคยตกแต่งนะครับ ตัวรถมันจะมีบล็อกหัวเทียนนะครับ แล้วก็เป็นไขควงนะครับ มากับตัวรถอยู่แล้วนะครับ เขาจะเอามาให้อยู่ใต้ตัว ใต้เบาะนะครับ ด้านล่าง มันอาจจะอยู่ ในนี้นะครับ หรือแถวๆนี้นะครับ มันจะมีมาให้นะครับ ผมก็สามารถลองขันออกได้เลยนะครับผม แล้วก็ หาซื้อหัวเทียนมาเปลี่ยนดูก่อนก็ได้ไม่เสียหายนะถ้าเกิดว่ามันมีคราบที่ดำหรือ รู้สึกว่าตัว เขี้ยวหัวเทียนนะครับ มีอาการห่างนะครับนี่ อันนี้คือมันจะห่างเกินไปนะครับสำหรับตัวหัวเทียนนะครับเห็นไหมเขี้ยวมันจะ ห่างมากนะครับ อันนี้ มันจะประมาณนี้เนาะก็อันนี้น่าจะมากับตัวรถเลยนะครับ หัวเทียนตัวนี้ แค่นี้นะครับ ง่ายๆมากๆนะครับ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เรามองข้ามก็ได้นะ ในการที่ว่ารถทำไมถึงสตาร์ทไม่ติดนะครับ อาจจะคิดว่ามันไม่ใช่ตรงนี้นะครับผม ครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องมอส Racing ด้วยครับ